Bitcoin ร่วง 23% แต่ 92% ของนักลงทุนยังมีกำไร Binance กลายเป็นคลังเสบียงสุดท้าย ไฟตลาดกระทิงกำลังจะถูกจุดติดหรือไม่ เจอกฎหมายบีบจนแทบคลั่ง Tether เลยออก Stablecoin ใหม่ USAT หวังคว้าใบอนุญาตสากล มี L2 กว่า 150 โปรเจกต์นอนนิ่ง บริษัทสตาร์ทอัพยังควรกระโดดตามกระแสอยู่ไหม USDH คือไม้ตายของ Hyperliquid หรือแค่ละครน้ำเน่าในวงการคริปโต Hyperliquid มียอดเทรดรายเดือนกว่า 4 แสนล้านดอลลาร์ Stablecoin ที่สร้างเองอย่าง USDH จะฉวยโอกาสทะยานขึ้นได้หรือไม่ จากที่เคยเป็นสายชิลอยู่ๆก็เหยียบคันเร่งเต็มสปีด ปากีสถานกลายเป็นสายบ้าคลั่งคริปโตในชั่วข้ามคืน ปากีสถานออกตั๋วเข้าวงการที่เข้มที่สุด สุดท้ายจะเป็นการผงาดขึ้นจริงๆ หรือจะจบลงด้วยซากปรักหักพัง รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันจันทร์ที่ 15 กันยายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTV Thailand คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะพามาดูข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและบล็อกเชนกันครับ ในรอบนี้เป็นเหมือนการอพยพครั้งใหญ่ของ Bitcoin และ Ethereum อย่างแท้จริงเลยครับ พอ Wallet ของ Webtrade เริ่มผอมลงเรื่อยๆ Bitcoin ครับได้ร่วงจาก 3.05 ล้าน เหลือเพียงแค่ 2.47 ล้าน ซึ่งหายไปถึง 23% ครับ เรียกได้ว่าหนักที่สุดในรอบหลายปี ส่วน Ethereum ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เพราะหลังจากที่ราคาหลุด 1,500 ดอลลาร์ในเดือนพฤษภาคม นักลงทุนก็ได้แห่ถอนออกไปกว่า 3.5 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 20% ในเวลาแค่ 4 เดือนครับ โดยถึงแม้ว่า Binance จะยังคงถืออยู่ที่ราวๆ 600,000 BTC และ 4.5 ล้าน ETH นะครับ แต่บรรยากาศมันเหมือนกับเป็นคลังเสบียงสุดท้ายซะมากกว่า Exchange ปกติครับ ซึ่งสิ่งที่ชัดเจนก็คือ นักลงทุนได้เอาเหรียญไปเก็บไว้ใน Cold Wallet แบบยาวๆ หรือย้ายไป DeFi เพื่อกินดอกแทนครับ ทำให้สภาพคล่องในตลาดหดตัว แรงกดดันฝ่ายขายก็น้อยลง และถ้าวันไหนความต้องการกลับมาราคาก็มีโอกาสที่จะตุดติดได้ในทันทีครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือการเคลื่อนไหวบนเชนที่เงียบๆในตอนนี้กำลังปูทางให้กับตลาดกระทิงในรอบถัดไปครับ ตอนนี้ Bitcoin เหมือนกำลังเปิดงานที่ประชาชนได้กำไรกันทั่วหน้าครับ โดยที่ข้อมูลล่าสุดได้บอกว่า 92% ของ Bitcoin ที่หมุนเวียนอยู่กำลังทำกำไร ซึ่งถ้านำตัวเลขนี้ไปเทียบกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ก็คือสัญญาณของตลาดกระทิงอย่างชัดเจนครับ เพราะปกติค่าเฉลี่ยจะอยู่แค่ 75% แต่ในครั้งนี้ทะลุไปไกลเลยครับ โดยตามสถิติที่ผ่านมา ถ้าอัตรากำไรทะลุ 90% มันก็มักจะเป็นช่วงคลื่นใหญ่ของตลาดกระทิงครับ แต่ถ้าตกลงมาต่ำกว่า 90% ก็มีโอกาสปรับฐานเล็กน้อย ส่วนตลาดหมีจริงๆก็ต้องรอให้มีคนกำไรเหลือต่ำกว่า 45% ครับ ถึงจะเรียกว่าจุดต่ำสุด ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้คือคนที่มีกำไรก็อยากได้มากกว่านี้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้เข้าก็ตื่นตระหนกครับ กลัวว่าจะพลาดโอกาส โดยถึงแม้ว่าอาจจะมีบางคนขายทำกำไรไปแล้ว แต่สัญญาณบนเชนก็ยังคงบอกครับว่าอาหารจานหลักของตลาดกระทิงกำลังจะมา และสิ่งที่เราเห็นกันในตอนนี้ยังเป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นครับ ในพักนี้ Meme Coin เหมือนจะหลุดขบวนครับ เพราะส่วนแบ่งมูลค่าตลาดตกลงมาเหลือแค่ 0.048 จากจุดพีคที่ 0.1 ในช่วงปลายปี 2024 เรียกได้ว่าหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ซึ่งถ้าให้แปลตรงๆก็คือกระแสการเก็งกำไรเย็นลง และคนไม่ค่อยตามกระแสมีมเหมือนเมื่อก่อน แต่ประวัติศาสตร์ก็ได้บอกเราเอาไว้นะครับว่าทุกครั้งที่ลงมาในโซน 0.04 ถึง 0.05 มันก็มักจะเป็นช่วงที่การสะสมแรงครับ และถ้ามีสภาพคล่องกลับมา ตลาดกล้าเสี่ยงอีกครั้ง และชุมชนกลับมาคึกคักเมื่อไหร่ Meme Coin ก็พร้อมจะระเบิดขึ้นอีกรอบครับ และถ้าหากทะลุ 0.06 ถึง 0.07 ได้ ก็เหมือนเสียงนกหวีดเริ่มเกมเทศกาลมีมรอบใหม่ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าในตอนนี้มันจะยังดูเหมือนแกล้งตาย แต่จุดแข็งที่สุดของมันคือการฟื้นคืนจากเถ้าถ่านครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกคริปโต บล็อกเชน และรวมถึงการขุดเหรียญในช่วงตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และถ้าอยากได้insight ลึกๆ แบบทันใจ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV พร้อมกับอัปเดตครับเคล็ดลับการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ยักษ์ใหญ่แห่ง Stablecoin USDT ตอนนี้ครับมีมูลค่าหมุนเวียนกว่า 170,000 ล้านดอลลาร์ และมีผู้ใช้งานเกือบ 500 ล้านคนครับ ซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเครื่องพิมพ์เงินของวงการคริปโตไปแล้ว แต่ปัญหาก็คือ สินทรัพย์ค้ำประกันของมันไม่ได้มีแค่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเท่านั้นครับ แต่มันยังรวมไปถึง Bitcoin สินเชื่อและโลหะมีค่าอีกด้วย ซึ่งพอหน่วยงานกำกับดูแลสหรัฐตรวจสอบก็ส่ายหัวเลยครับ ว่าไม่เป็นไปตามข้อกำหนด ดังนั้นครับ Tether จึงได้ตัดสินใจนะครับเปิดตัวน้องเล็กอย่าง USAT Stablecoin ที่ออกแบบครับมาให้เพื่อสอดคล้องกับกฎหมายสหรัฐโดยเฉพาะ หรือถ้าให้พูดง่ายๆก็คือจากเดิมครับที่เคยขับรถแบบไม่มีใบขับขี่ ตอนนี้ก็ต้องสอบใบขับขี่ ติดสติ๊กเกอร์ ตรวจสภาพและจดทะเบียนรถให้เรียบร้อยแล้วครับ
Y ahora mismo en el entorno de Estados Unidos, en el entorno latinoamericano en El Salvador, y luego, considerando que el crecimiento del mercado asiático va a ser brutal, hace que Tether se siga consolidando como la principal stablecoin, yo creo que en este punto creo que Tether ganará la batalla.
Tether ประกาศว่าจะเปิดตัวเหรียญ Stablecoin สัญชาติอเมริกันชื่อ USAT ภายในสิ้นปีนี้ โดยมี Anchorage Digital Bank NA ทำหน้าที่เป็นธนาคารผู้ออกอย่างเป็นทางการ และ Cantor Fitzgerald รับหน้าที่ดูแลสินทรัพย์สำรอง USAT จะปฏิบัติตามกฎหมาย Genius Act ที่เพิ่งผ่านในสหรัฐ โดยสินทรัพย์สำรองจะต้องเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องสูง ที่อ้างอิงกับดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ไม่รวมสินทรัพย์ที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ เช่น Bitcoin หรือทองคำ โบไฮน์ อดีตหัวหน้าคณะกรรมการที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลประจำทำเนียบขาว ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทีม USAT ในสหรัฐ และจะจัดตั้งสำนักงานใหญ่ที่เมืองชาร์ลอตต์ มณฑลรัฐนอร์ทแคโรไลนา
ล่าสุดครับโบไฮอดีตทีมงานฝ่ายบริหารของทรัมป์ได้กลายมาเป็นกำลังเสริมท้องถิ่นให้กับ Tether ครับซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างคลาสสิกของการเล่นไพ่เจ้าบ้าน โดยทันทีที่ข่าวนี้ถูกปล่อยออกมาครับหุ้นของ Circle เองนะครับก็ได้ดิ่งลงทันที 5% ราวกับตกใจครับที่คู่แข่งบุกชนตรงๆ ซึ่งความจริงแล้วนี่ไม่ใช่แค่ศึกชิง Stablecoin ธรรมดานะครับแต่มันยังโยกกับเกมการเงินระดับใหญ่กว่านั้น โดยด้านหนึ่งครับคือทำเนียบขาวกำลังผ่อนคลายกฎเกณฑ์ ส่วนอีกด้านก็กำลังคิดว่าถ้า Stablecoin ช่วยให้เราซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้มากขึ้น ก็ถือว่า win-win และเหตุผลเบื้องหลังมันก็ชัดเจนครับเพราะ Stablecoin ไม่ได้เป็นเพียงแค่กลไกสร้างเสถียรภาพให้ตลาดคริปโตเท่านั้น แต่มันยังอาจจะกลายเป็นตู้ ATM การคลังของวอชิงตันอีกด้วยครับ ปีนี้การสร้าง L2 กลายเป็นคอร์สนะครับที่ต้องทำสำหรับผู้ประกอบการคริปโตครับ ตั้งแต่เวิร์กช็อปเล็กๆ ไปจนถึงยักษ์ใหญ่แห่ง Wall Street โดยทุกคนต่างก็ตะโกนกันครับว่าเราอยากมี L2 เป็นของตัวเองด้วย แล้วทำไมมันถึงฮิตขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่า L2 มีความปลอดภัย ราคาถูก และมาพร้อมกับ buff เครื่องพิมพ์เงินในตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น Base ของ Coinbase ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ได้ทำรายได้จากค่าธรรมเนียมไปกว่า 4.9 ล้านดอลลาร์ครับ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายก็จ่ายให้ Ethereum Mainnet แค่ 50,000 ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเครื่องทำกำไรอัตโนมัติเลยก็ว่าได้ครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ node ของ L2 เป็นแบบรวมศูนย์ มีการควบคุมค่าธรรมเนียม การอนุญาต และใครก็สามารถเห็นข้อมูลได้ เปรียบเสมือน chain ส่วนตัวระดับพรีเมียมครับ โดยพอฟังดูแล้วก็เหมือนรหัสโกงที่ไร้เทียมทานเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นครับ เพราะกิจกรรมในตลาดกำลังเย็นตัวลง การไหลเข้าของเงินก็ช้าลงเรื่อยๆ และการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น กล่าวคือเรื่องราวอาจจะดูดีนะครับ แต่ผู้เล่นก็เริ่มลังเลแล้ว แล้วนี่คือทางด่วนของการเงินรุ่นใหม่จริง หรือแค่ฟองสบู่อีกครั้งกันแน่
ตามข้อมูลจาก L2Beat ในบรรดา L2 กว่า 150 รายการที่กำลังถูกติดตามอยู่ ส่วนใหญ่มี TVL ต่ำกว่า 1 ล้านดอลลาร์ และกิจกรรมค่อนข้างน้อย ตลาดเริ่มมีความเหมือนกันสูง การเป็นแค่เร็วและถูกกว่าไม่เพียงพอที่จะโดดเด่นอีกต่อไป หลังจากลงทุนใน R&D ทีมงานและการตลาด หาก L2 ใดที่ไม่สามารถดึงดูดผู้ใช้และสภาพคล่องได้อย่างรวดเร็ว ก็มีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นต้นทุนจม นักวิเคราะห์ผู้มากประสบการณ์อย่างพอล โบรดี้ชี้ว่า L2 อิสระมักเป็นภาพลวงตาที่แพงสำหรับบริษัทส่วนใหญ่ มีเพียงสถาบันที่สามารถสร้างธุรกรรมภายในขนาดใหญ่เท่านั้น ที่จะสามารถสร้างเหตุผลให้ลงทุนสร้างเลเยอร์ของตัวเองได้
For general home use, a two-layer switch can be selected. There are many plug-and-play models, which are convenient and fast.
หลายบริษัทในปัจจุบันต้องการสร้าง L2 ของตัวเองครับเพื่อควบคุมราคาค่าธรรมเนียมและเก็บค่าธรรมเนียมภายในระบบนิเวศ แต่แรงผลักดันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรครับ เพราะมันได้เคยเกิดขึ้นแล้วในยุคของ private chain โดยในตอนนั้นนะครับโปรเจกต์ส่วนใหญ่ล้มเหลวครับ เพราะเชนไม่สามารถทำงานร่วมกันได้และสภาพคล่องก็ต่ำซึ่งถ้าไม่มีปริมาณธุรกรรมเพียงพอการรัน L2 ก็ยังคงต้องลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับในด้านการบำรุงรักษาการตรวจสอบ รวมไปถึงการอัปเดตความปลอดภัย เพราะฉะนั้นครับแทนที่จะสร้างเองเพียงลำพังคนเดียว บางครั้งการรวมกับ L2 ที่มีความสมบูรณ์อยู่แล้ว เปิดใช้งานได้ง่าย และมีต้นทุนที่ต่ำกว่า จะเป็นวิธีที่ฉลาดมากกว่าครับ เพราะสุดท้ายแล้ว L2 ไม่ใช่ทางออกวิเศษนะครับ เมื่อความฮิตในตลาดจางลง สิ่งที่สำคัญก็คือการประเมินความต้องการจริงอย่างใจเย็นครับ และลงทุนในจุดที่สร้างคุณค่าได้จริง ๆ และนี่ครับคือปัจจัยที่จะกำหนดความสำเร็จของ L2 ของคุณครับ แพลตฟอร์มซื้อขายแบบกระจายศูนย์บนบล็อกเชน Layer 1 อย่าง Hyperliquid ในรอบนี้เล่นใหญ่มากๆครับ ถึงกับเรียกได้ว่าไม่เห็นหัว USDC กันเลยทีเดียวครับ พอเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา Hyperliquid ได้เปิดสิทธิ์การประมูลการออก Stablecoin สกุลใหม่ของตัวเองในชื่อ USDH ครับ คล้ายกับจะประกาศว่า Stablecoin ของพวกเขาสร้างเองและจะขายเอง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือบรรยากาศร้อนแรงแบบสุดๆครับ แบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Paxos Ethena และ Frax ต่างก็แห่กันเข้ามาร่วมประมูล จนเป็นบรรยากาศงานคล้ายกับงานใหญ่ประจำปีของวงการคริปโตไปเลยครับ และก็ต้องรู้ไว้ครับว่าแค่สัญญาซื้อขายแบบ Perpetual ของ Hyperliquid เดือนเดียว ก็ทำปริมาณการซื้อขายทะลุ 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วครับ ซึ่งได้ครองส่วนแบ่งถึง 70%ของตลาด Perpetual แบบกระจายศูนย์ครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปด้าน traffic ของจริง เพราะฉะนั้นถ้า Hyperliquid หันมาลุย Stablecoin อย่างจริงจัง ใครจะไปเมินมันได้ถูกไหมครับ ซึ่งในตอนนี้ผลการประมูลก็ได้ออกมาแล้วครับ และคำถามก็คือ USDH จะก้าวพ้นการเป็นแค่เครื่องมือภายใน และกลายเป็นสกุลเงินที่ตลาดยอมรับได้จริง ๆ หรือไม่
I think this is really going to be the community aligned stablecoin. And so there is a huge opportunity for an issuer or one of the proposers to really take part in offering a public good to the Hyperliquid community, which is one of the most active and engaged communities in the entire space.
Native Market คว้าสิทธิ์โค้ดของ Stablecoin USDH ได้สำเร็จเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยผู้ก่อตั้ง Max Fligger โพสต์บนแพลตฟอร์ม X ว่า โปรเจกต์จะเดินหน้าปล่อยข้อเสนอปรับปรุง Hyperliquid หรือ HIP ฉบับแรก พร้อมทั้งเตรียมตัวเปิดโทเค็น ERC20 บน Ethereum ในเร็วๆนี้ ขั้นตอนถัดไปจะเริ่มจากการทดสอบ Mint และ Redeem โดยจำกัดวงเงินธุรกรรมและไม่เกิน 800 ดอลลาร์ จากนั้นจะเปิดให้ซื้อขาย spot คู่ EHDS และ USDC ก่อนที่จะไปถึงจุดหมายคือการ Mint และ Redeem แบบไม่จำกัดวงเงิน หลังจากผู้ที่ออก Stablecoin แบบ Synthetic อย่าง Ethena ถอนตัวออกจากการแข่งขัน อัตราความน่าจะเป็นของ Native Market บน Polymarket ก็พุ่งขึ้นแตะ 99% เลยทีเดียว
ถ้า USDH ฮิตขึ้นมาจริงๆ สำหรับ Hyperliquid แล้วก็เหมือนกับการเปิดโหมดเกมโกงเลยทีเดียวครับ เพราะพวกเขาไม่ต้องพึ่งพา USDC อีกต่อไป ออกเหรียญเองใช้เอง แต่ปัญหาก็คือศึกแย่งชิงโค้ดในครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะทั้ง Paxos และ Frax รวมถึงบริษัทจ่ายเงินรายใหญ่ๆ ต่างก็พ่ายแพ้ให้กับหน้าใหม่อย่าง Native Market ที่เพิ่งเข้ามาในวงการครับ และเสียงวิจารณ์ในวงการก็แรงไม่แพ้กันเลยครับ เพราะบางคนถึงกับบอกว่าผลโหวตมันได้ถูกล็อกไว้ตั้งแต่แรกแล้ว บางคนก็แซะว่านอกจาก Native Market เหล่า Validator ไม่แม้จะชายตามองใครเลยครับ ซึ่งในตอนนี้โค้ดก็ได้อยู่ในมือของ Native Market แล้ว คำถามก็คือ พวกเขาจะทำให้ USDH กลายเป็นเงินที่แข็งที่ตลาดยอมรับได้จริงหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วจะเหลือเอาไว้แค่ดราม่ากับข่าวลือให้เมาส์กันสนุกๆกันแน่ ทุกคนอย่ามองข้ามปากีสถานนะครับ เพราะ 2 ปีมานี้การเคลื่อนไหวในวงการคริปโตของพวกเขาเรียกได้ว่าสุดยอดเกินใครเลยครับ จากเดิมที่ยังทำอะไรแบบระมัดระวังอยู่ ตอนนี้กลับเหยียบคันเร่งเต็มที่ครับ โดยที่ในปี 2025 ถึงกับออก Virtual Asset Ordinance พร้อมกับตั้ง 2 หน่วยงานใหม่ครับ ได้แก่สำนักงานกำกับดูแลสินทรัพย์เสมือน หรือ PVARA และคณะกรรมการคริปโตหรือ PCC เพื่อยกระดับกรอบการกำกับดูแลให้แน่นหนาที่สุด และที่ยิ่งเด็ดไปกว่านั้นครับ คือพวกเขาได้เชิญ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance มานั่งเป็นที่ปรึกษา ทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเขายิ่งใหญ่อลังการขึ้นไปอีกครับ และตลาดเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เพราะข้อมูลจาก Chainalysis ชี้ครับว่า ดัชนีการยอมรับคริปโตทั่วโลกของปากีสถาน พุ่งขึ้นมาครับอยู่ในอันดับที่ 3 ของทั่วโลก ซึ่งทัดเทียมกับบรรดาประเทศมหาอำนาจด้านคริปโตเลยทีเดียวครับ และในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่จากทั่วโลก และแสดงให้ทั่วโลกเห็นครับว่า ปากีสถานจะผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในโลกคริปโตครับ
ตามรายงานของดอน สำนักงานกำกับดูแลสินทรัพย์เสมือนของปากีสถาน หรือ PVARA ได้กำหนดให้บริษัท Cryptocurrency รายใหญ่ต้องยื่นหนังสือแสดงเจตจำนง EOL หากต้องการเข้าสู่สินทรัพย์ดิจิทัลของประเทศ การสมัครนี้เปิดรับเฉพาะบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลระดับโลกเท่านั้น ได้แก่ SEC ของสหรัฐ FCA ของสหราชอาณาจักร VASP ของสหภาพยุโรป VARA ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และ MAS ของสิงคโปร์ เอกสารที่ต้องยื่นครอบคลุมทั้งข้อมูลบริษัท ใบอนุญาต บริการที่เสนอซื้อขาย คัสโตเดียน ระบบการชำระเงิน มาตรฐานด้านเทคโนโลยี ขนาดสินทรัพย์ภายใต้การจัดการ รายได้ ประวัติการปฏิบัติตามกฎระเบียบ รวมถึงโมเดลธุรกิจที่ปรับให้เหมาะกับตลาดปากีสถาน
That means that the largest economy in the world is creating a valuable national asset, similar to how it stockpiles gold or oil for economic security and strength. So this is why I think the US sets the tone for the world. Trump is making crypto a national priority, and every country, including Pakistan, will have to follow suit or will be at the risk of being left behind.
การเคลื่อนไหวล่าสุดของปากีสถานไทยพูดง่ายๆก็เหมือนกับการอยากให้ม้าวิ่ง แต่ไม่อยากให้ม้ากินหญ้าครับ โดยโฆษณาได้มีการเชิญนักลงทุนคริปโตระดับโลกเข้ามาลงทุนเต็มที่ แต่กลับตั้งกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดแบบสุดๆครับ เพราะถ้าไม่มีใบอนุญาตจาก SEC FCA หรือ MAS ก็เข้าไม่ได้แน่นอนครับ และในเดือนพฤษภาคมพวกเขายังได้ประกาศแผนสร้างคลังสำรอง Bitcoin โดยรัฐมนตรีบิลาอัลได้ขึ้นเวที Bitcoin 2025 นะครับ แล้วก็ได้ชูธงเสียงดังลั่นว่าปากีสถานพร้อมโอบรับคริปโต แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กรงเหล็กของการกำกับดูแล แต่ในเดือนกรกฎาคม IMF ก็ออกมาขัดขวางครับ และก็ได้เตือนว่าอย่าเอากำลังไฟฟ้าที่เหลือไปขุดเหมืองคริปโต ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลครับ เพราะกำลังไฟฟ้าในประเทศที่ตึงตัวและแรงกดดันทางการคลังก็สูง การทำต่อก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจพังได้ครับ ซึ่งสรุปก็คือปากีสถานกลายเป็นแซนด์วิช2ชั้นครับ ที่ฝั่งหนึ่งอยากดึงเงินทุนและสร้างคลังสำรอง แต่อีกฝั่งก็กลัวที่จะโดนผลเสีย ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่า พวกเขาจะหาจุดสมดุลระหว่างการปล่อยมือและการควบคุมได้หรือไม่นั่นเองครับ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตามรายงานของ Bitcoin News เครือข่าย Monero เกิดเหตุ Reorg 18 Blocks ทำให้ประวัติศาสตร์ 36 นาทีถูกเขียนใหม่ในทันที ส่งผลให้ 118 ธุรกรรมกลายเป็นการยืนยันปลอมในพริบตา KOL @Canerio55 พบว่า ซับโดเมนของ OpenSea ปรากฏหน้าเว็บชื่อ OpenSea AI เป็นหน้าเว็บรอเข้าร่วม แต่ไม่นานหน้าเว็บก็หายไปทันที ทาง OpenSea เองก็ยังเงียบไม่มีคำชี้แจงใดๆ Amazon จัดเต็ม เปิดตำแหน่งงานหัวหน้าระบบนิเวศคริปโต ด้วยเงินเดือนครึ่งล้านดอลลาร์ต่อปี ฟังดูแล้วเหมือนเป็นผู้จัดการวงการคริปโตเวอร์ชันอีคอมเมิร์ซ โดยมีหน้าที่ดูแลการชำระเงิน สร้างระบบนิเวศ เล่น Web3 เรียกได้ว่าเป็น CEO Pretending เลยทีเดียว ตามรายงานของ Cointelegraph ปริมาณ Stablecoin บน Ethereum พุ่งทะลุ 168 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำสถิติใหม่ มีคนแซวว่าตอนนี้นี่ไม่ใช่แค่เชนของ Ethereum อีกต่อไป แต่เป็นธนาคารกลางบนเชนระดับโลกไปแล้ว นักวิเคราะห์ AI จับตาผลงานพัมของพี่ใหญ่อย่างเจฟฟรีย์หวง พบว่าแค่เหรียญเดียว ขาดทุนไปถึง 1.334 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พี่ใหญ่เดิมทีเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพัมป์ แต่รอบนี้ไม่คาดคิดเลยว่าจะกลับกลายเป็นสัญญาณที่สวนทาง
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในโลกคริปโตบล็อกเชนและการขุดเหรียญพร้อมทั้งรายงานเชิงลึกรวมไปถึงรายการ Investor Code ครับที่เราจะพาทุกๆคนนะครับไปเจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุนรวมไปถึงธุรกิจระดับโลกและถ้าทุกคนอยากให้เราเจาะลึกเรื่องราวของใครเป็นพิเศษคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและถ้าทุกคนเห็นว่า BTV ของเรามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับการลงทุนในตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ